สวัสดีครับ ผมทิวน้อยนิทานก้อมครับ หลังจากที่เฮาถ่ายเรื่องเอ่อ พ่อเฒ่าแต๋วแตกแล้วเนาะครับเนาะ ก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับ ที่กำลังสีถ่ายครับ แล้วก็คือเรื่องเกี่ยวกับพ่อเฒ่ากับลูกเขยอีกอีกเรื่องหนึ่งครับ พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าเป็น อันนั้นกับหมานะลูกเขยก็ไปนั่นกับควายนะ แต่ว่าก็เรื่องเล่าวสิเป็นจังไดก็ถ้าติดตามกันเบิ่งเนาะครับเนาะ <laughs> สิเป็นจังไดครับผม ถ้าติดตามนำกันเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นกำลังแต่งตัวครับ
เป็นเขินๆจังไดดอก
เขิน
ก็เป็น
อืมตัวนั้นยังเป็นเขินๆอยู่
เป็นไอ้รถกับ
นี่
กับพ่อใหญ่พวงอีกคือเก่าครับ เจ้าพ่อเฒ่านี่ปากแดงนี่คือ
อืม
อี ตายังเหล่ๆคือเก่าอยู่
ของชอบนะคะ
หากินน้ำกระเทยมาหลายเลย
เอารถนี่
นี่ตัวนี้
นี่เขาว่าได้แขนสั้นน่ะ
เจ้าได้ตัวนี้
แขนสั้น
มันจะบ่ขับกว่าจี
อ๋อตัวนั้นข้างในข้างน้อย นี่ของเท่ตัวนี้
บนใส่เอ็นเสียตัวนี้ว่า อันเมาติดกระดุม
โอ้ที่กระดุมนี่เนาะ
เออเจ้าที่แห้ง
ก็ต้องปีกระดุม นั่นล่ะ ไปใส่หมวกใบนั่นน่ะว่าอีโพพัดแอว
ไอ้หมวกใบใด
พุ่น หมวกคนที่ห้าพุ่นป้า
ครับ ก่อนสิ ถ่ายทำเขาก็มีการจัดสถานที่
ขวดเป๊ปซี่โค้ก
ก่อนเนาะครับเนาะ ครับแนวใดสิเป็น ของ เป็นจุดแย่งสายตาก็ออก
เคยกันนะเจ็ดแค่ยังอยู่นี่
เทียด เทียดเนี่ยยังอยู่เดี๋ยวนี้
ลงมานี่กันนะ
ลงมานี่กันนะ
ไม่ยังนะพ่อ
ลงมา นั่งหันละนั่งหัวกันไหนน่ะ นั่งลง นี่ยังพอ
ไม่ยังพ่อ
เนี่ยยังอยู่เดี๋ยวนี้
เออเมื่อนี้มึงไปหาขุดอันเดี๋ยว เดี๋ยวลงมาแล้ว ลงมาแล้วนี่ยังพอ
ไม่ยังพ่อ
เออ
เออตอบก็น่ารถเออ แล้วพ่อ
ไปเฮ็ดหยังอะพ่อ
เลี้ยงควายให้เด้อมื้อนี้นะ
ไปเลี้ยงควายในเด้อมื้อนี้
เฮ็ดนะ ประมาณนี้เด้อ ให้ว่าลูกเคยมาแล้วเทียดมื้อนี้มึงไปหาตัดไม้มาเฮ็ดงอนไถแน่เด้อ เอาคันนี้หยังเอาเอาอัน น้ำปลามาเฮ็ดหนังต้องแอบน้ำเห็นบ่ เว้าได้บ่
เอามึงไปหาไม้มาเฮ็ด
งอนไทย
งอนไถ
อืม
ไปหาไม้มาเฮ็ดงอนไถ อันมีปองมาเฮ็ดสายแอกนำเด้อ
หาปลามานำหัวต้นหยังมาเฮ็ดปลาเลย
บ่พัน
หาปลาพานมาว่าแต่เฮ็ดหนังต้องแอกน้ำบ่ เอาเขาลูกเคยก่อน
เออเทียด มื้อนี้มึงไปหาไม้มาเฮ็ด งอนไถแน่เด้อ ท่านพ่อเฮีย ยังไม้มาเฮ็ดแอกนำแน่
ไม่ปัวพันบ่ว่า
เออ
อืม
เดี๋ยวนาไปพอเถาได้บ่ มามาลูกเคยกูที่ไปเรียกเดี๋ยวนี่ละ
ไปผู้เดียวนี่ละ ไปผู้เดียวก็ได้ดอก ไปหาปอพันซื่อๆนั่นไม่เฮ็ดหนังต้องแยก
กลัวมึงเอิ้นหมาไปน้ำโลด
มันไปอยู่แล้วละมาอีด่างอะนะท่าน
เอิ้นหมาเอิ้นหมาอีด่างมันไปน้ำไปเป็นหมู่
มันไปอยู่แล้ว
มันไปอยู่แล้วละไม้ดัง
เออ
กูก็จะไปหาหาเบื้องไม้ไว้หาแนมต้นไม้ไว้ไปเฮ็ดเสาเฮ็ดหยัง
กูจะไปหาแนมเบิ่งต้นไม้ไว้ใส่เฮ็ดเสาเฮ็ดหยังเถียงเด้อ
เดี๋ยวสิเฮ็ดเบื้องคุ้ยหรอกว่าไป
เออกูสิเบิ่งคุ้ยให้ดอกมื้อนี้มึงไปหาไม้เด้อ
จะเมืองยังงวกมาทางพี่ไหมเหรอ นั่งลงวะนี่
เอาลงลูกก่อนเอออีลา
งวกงวกหน้างวกหลังไงญาติคนมาเห็นนะ เออนั่นละ ทำลั่นละ เออผ่าน
เออ
เฮ้ยว่ายังไงล่ะพ่อบาทนี่กัน มึงนี่แอบบ่ดี มึงต้องหาหมูเนาะกูเอาหมูน้อยมึงสองตัว
อืม
เพราะท่านกูบ่ยอมนั่นปิดข้าปิดปาก
อืม
เอาหมูน้อยสองตัวท่าน พ่อพ่อเฒ่าว่านะ ไปมาลูกเคยเลยว่า ป่านเขาก็เห็นเพิ่นหลาย กับอีแล่นั่นน่ะเห็น
มึงเห็นอยู่บ่ที
เออจูงเห็นจูงหันดากใส่โพดเนาะท่านเอ้า มึงเห็นอยู่บ่ที่ท่านเฮ้ยที่เหลือสบ่ท่านเฮ้ยเสมอกัน ท่านเสมอกันนะทิศ มึงห้ามปากเด้อท่าน
โว้ยเสมอเจ้ากันต้องเรียกเขาว่าเจ้า
เจ้ากันนะทิศ
เออ
จังสิเจ้าบ่เจ้าละท่าน ผู้หนึงเห็นคักท่านผู้นี้ว่าท่านได้หยังได้ล่ะท่าน อีหลีบ่เทียดมึงเห็นอีหลีมึงเห็นจนแล้วบ่ทันไว้จนแล้วบ่ล่ะเนาะทัน โอ้ยมาเด้อเฮ็ดจัง ถือว่าฟาด
มันได้ยินมาแล้วนั่น
ถือว่าฟาดเคราะห์ไปน้ำกัน
อืม
ได้ยินบ่นี่
ได้ยินอยู่
เออถือถือว่าฟาดเคราะห์ไปน้ำกันทันทีนะ ฮักกันแท่งกันทิศเท่า มันอ่อยลูกเคยนะย่าลูกเคยย่าลูกเคย
นี่ครับคือการเว้าเว้าสู่ฟังก่อนนะครับเนาะ
วิบากนะ เดียว
คือ ทีมงานนิทานก้อมเฮาบ่มีสคริปต์ครับ
มาลูกเคย
เฮ็ดงานบ่บ่ได้ใช้สคริปต์ครับ ก็บ่ว่าบ่เคยใช้ก็ก็เคยใช้อยู่ครับแต่ว่ามันก็
ลูกเคย ตัดไม้บัดซองเห็นพ่อเฒ่า
บ่คุ้นบ่ชินครับ
เอาตอนนั้นเอาตอนนั้นก่อนตอนเห็นพ่อเฒ่า
เอาง่ายๆจังซี่เลยครับเพราะว่าอิหยังมันก็
กล้วยนะ
มันก็บ่ได้ยาวบ่บ่พอสิได้
ทำทา นี่นะ
ใช้สคริปต์ปานนั้นครับ
ทำทาตัดไม้ย่างขึ้นไปเด้อ บัดนี้ยังเลี้ยวไม่เห็นเลี้ยวไม่เห็นพ่อเฒ่า
ก็มีตั้งแต่เอาง่ายๆแบบนี้เลยล่ะครับ
ผมฟังหน่อยที่
เออ เอาสีท้ายต่ำๆ เออรายการอยู่นิ่งๆจะเข้า ไหวว่าท่านบอกค่อยๆลาได้การเลย
เว้ยเท่าอันนี้แหม
เอานี่แม่
บอกค่อยๆจังอยากหัวน้ำนะ
เอานี่ไม่ทางติด
<laughs>
เอาลงมาว่านี่
ต้นหาดนี่เลยเนาะ
ทั้งตัดไม้ไปทั้งยิ้มนะ
มาลูกมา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 หนีเพนดาหนี มาลูกมาเห็นคนยืนเบื้องไหล
งานเนี่ย
เออมา
ผู้ช่วยมาหันละ
มากินหยาเด้อ
เป็นลูกอีคาราบาวบ่นี่
เจ้ามันนั่งอยู่ขวานพี่ สร้างมัน
น้องมันมา
นั่งพี่จะด้านหน้าเบิ่งมันซื่อ
มันลูกคือหลานมันเนาะแต่นี่เนาะ ให้เบิ่งน้ำแน่ว่าซั่น คือนั่น
นั่งเบิ่งซื่อพี่จะด้านหน้าซื่อๆนะ กล้วยแม่ลูกอ่อนเนาะนั่นมันกระตรงจักหน่อยเด้
งัวเมียสาว
แม่สาวไหนหนูว่าแม่ลูกอ่อนตัน
เมียสาวน้อย
ย่างไปจูงกับคุ้ยกันนะบ่า แล้วว่าสิว่า
มาหน่อยมา มาลงมาเร็วยังมาเออมา
เจ้าพัดให้มันอวยขึ้นเลยบ่อวยหัวเลยทั้งคุณเจ้าพัดคุ้ยเป็นบ่
มามามา กล้วยพัดบ่เป็น มาเร็ว หน่อยมา
แกแนมหน้ามันบ่ไป
ฮะ
ต้องหันหลัง
อย่างงเร็ว งางงางงาง
เออหันด่ากันไปทั้ง
พอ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 หน่อยพอ
เออนั่นนั่นนั่น
นิ่ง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 ท้องนิ่งท้อง
พอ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 หน่อยพอ
นิ่งท้องนิ่งท้อง
ยิงท้องมัน มือเด้ของแง่งามขามันไหมเจ้าเจ้าถึงมันไปช่วงหุ่นไหม เจ้ามันไปไกลๆหุ่นไหม
หนึ่งไหล หนึ่งไหลอย่าแนมหนามันคุ้ยน่ะคันแนมหนามันสิบ่ย่างบ่ไป
ดึงไปแล้วเก่า
มามาเออมาดูมา อืมลองดูไปไปไปย่างย่าง
เรื่องใดดีมันจังที่หันดากมาบ่
นิ่งข้อก่อนก็ได้ใกล้ๆนั่น
โอ้ยมีอย่างปาก ย่างย่างดูย่างเลยดู
เจ้าต้องเอาหันหันหน้ามันไปทั้งคุณเอาดากก็มาทั้งพี่
ย่างย่างหน่อยย่าง ย่างหน่อยย่างเออ พอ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 ลูกพอ
เออนั่นแหละพอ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 
เออพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
นิ่งเลยนิ่งเลยนิ่งเลยบัดนี้
มันสิส้นคนอยู่แล้ว
เจ้าบนนิ่งมันเนาะ
บ่มันบ่อยู่ เนี่ยหามันนิ่งไว้เจ้า
เก่านอกวะนั่น เอามุมนี้ไปอยู่นี่
เจ้า
เออ
มันนั่นเด้ขวานหันดากให้ขวานนี่ไหม
ใช้ขวานนั่นก็ได้ขวานนี่ก็ได้ เพราะว่าลูก
เอารถไปขึ้นทั้งทั้งคุณเลย
ลูกเคยมันหัน
นี่นิ่งกี่ตัวหน่อยมัน
มันโดดใส่คนตัวนี้
มันตื่น
อืม
เอาไว้ยังเอาไว้ยังห้ามดึงไว้ใกล้ๆก็ว่าให้ติดกล้องกันนะ
มาลูกมา
อ่า
กูบ่ให้ไก่บ่ให้ไก่
เอ้ยยังดอกยัง
ฮะบ่ให้ไก่เลยเนาะ
เจ้าก็ยืนอยู่ข้างมันนั่นนี่คะนะ ข้างหลังมัน
คอยบ่
เจ้ายืนอยู่ทั้งขวัญดูเคยบ้างเลย
มา
จับไปห้ามห้าม
นั่นนั่นนั่นนะเอามือนิ่งมังมัน
นิ่งนิ่งท้องนิ่งนมกันนะ
นิ่งท้องนิ่งนมไหม
ตื่นกินสิน้ำหยานอยู่ดีมันห้วย
เออ
งวกหน้างวกหลังจักหน่อยแน่ นั่นละ เดมาจันไหม
อย่าอย่า
เออนั่น
นั่นละมองมันอยู่
ยอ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 ไปจ้ะ
ยอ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 
ยับเข้ามาบัดนี้อาศัยจังหวะ
ยับมาทางขามัน
ยอยอยอ
อาศัยจังหวะยับเข้ามาเลย
ยอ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 
ไปวันไป ไป
นี่สูตรนี่หนึ่ง มาลูกมา
อย่าอย่าอย่า
เออ
ยับขึ้นไปเหยียบขวาน
เดี๋ยว
นี่แหละครับแต่ละสากก็
เจ้าวะนี่ เจ้ายับขึ้นไปเหยียบขวาน
บางสากก็ได้มาด้วยความยากลำบากอยู่ครับ
ไป พอตะเกียบออก
กว่าสิได้ภาพมาให้ เอ่อท่านผู้ชม
เอาพอลูกเคยเลี้ยวบ้าง
เบิ่งแต่ละสากแต่ละตอนครับ
ทำท่าเลี้ยวบ้าง <laughs> ยังพอทำท่าเห็นอยู่ <laughs> โอ้ยพอแล้ว
เอา
ไปไปดิ
ว่ามามือนี่ขึ้นเนาะ
เออ
ท่านละสองมือนี่ขึ้น
เนี่ยบาทครับเด้อ
ไป ไอ้หลานพาพาลูกพา
มึงยังกับอีดัง
มึงเห็นหยังกับอีดัง
อืม บ่ได้เฮ็ดหยังนะ
พ่อเห็นอยู่สบาย
พ่อเห็นอยู่ซั่นบ่
โอ้ยกูเห็นแล้ว
มาไป
มึงเห็นหยัง
มันโมแม่นนอแม่นแนว
มึงบ่มนอมันแนวมึงไปหาเห็ดเด้อแบบนี้
ห่วย วาง
แบบนี้มึงสิ
หืม
แบบนี้กูต้องไหมมึงนี่
เดี๋ยวป้าเอานาผู้เดียวกันเอานาเจ้าผู้เดียวกัน
อืม
ทิศ
แบบนี้
แบบนี้ แบบนี้
มึงต้องเสียหมูน้อยให้กูดิ
มึงต้องเสียหมูน้อยกูสองตัว
อืม ไหว
วายสร้างว่าถึง พ่อเห็นดีๆบ่อยู่นี่
โอ้ย เห็นแล้วเนาะ
เอาลูกเคยเยี่ยมบ้านี่
อืม
รถยิ้มแล้วแล้วหันหน้ามาเบิ่งเท่าพรนะ
อืม
เจ้าของก็คือกัน
<laughs>
เออมึงว่าจังไดให้ว่าหมูว่าไป
มันเพิ่นนั่นนะ
ต้องให้หมูสองตัว
เอารถที่นาพ่อเท่าบานอืม
อื ม
เออ
ไม่ยังหั่น
ที่เพิ่นน่ะนะ
ลูกก็เย็นคือกัน
ไม่ยังขีด
เออ
อืมกับอีแล่ดูนะ
อืมก็อีแว่นั่น
เฮ้ย
เอามึงเห็นอยู่บ่ที่ตันตัว
มึงเห็นอยู่บ่ทิศ
<laughs> ก็เย็นล่ะเนาะ
อืมก็นั่น มึงจะไปบอกใครเด้อ
เอาเอาตัวนาก่อนเด้อเห็นอยู่นะหืม
ฮะอี
สั้นเจ้ากัน ได้เอาที่นาก่อนเด้อเอารถตัวว่าก่อน เห็นนะเนาะ
อืม เห็นแล้วเนาะ
หืม
เอ้า ก็สั่น
เจ้ากัน
เจ้ากัน
รถเจ้าว่าได้ดอกท่าน
เจ้าบ่ได้ดอก
เออ
อืม
ทางนั้นแล้วทางนี้ว่าแล้ว
ทั้งนั้นแล้วทั้งนี้บ่แล้ว
มึงคือบอกมันแล้ว
พ่อเฒ่าขึ้นนักแล้วว่าเนี่ยเกาหัวยังไงเนาะบาด เอาที่ถ้าที่ต่างเพิ่งผ้าใส่กันซะ
เอาสิสติ
เอาไหนวะ
ต่างเพิ่งผ้าอาศัยกันซะ
อืม ให้มันแล้วๆกันรอดวะท่าน
เนาะให้มันแล้วๆกันไปโลด
เมียเฒ่ามึงบ่ฮู้เมียมึงก็บ่ฮู้ก็พ่อตัวท่าน
แม่เฒ่ามึงก็บ่ฮู้เมียมึงก็สิบ่ฮู้คือกัน
แจ็คขึ้นเบิ่งกันเด้อวะท่านรถ
จักคือเบิ่งกันเด้อ
เอาโลดพอว่า
ลูกก็จะสิว่าจังไหน
ป้าป้าเมียเมียเมีย
ไปไปไป
ไปไปไปเมียเมีย
เนาะเนาะเนาะทิศเนาะเฮาหัวอกเดียวกันอืม
ฮักกันไว้ทิศ
ฮักกันเนาะทิศ มามาพอพาเมื่อบัดนี้
งวกขึ้นมามึงอย่านะทิศว่าซั่น
มึงอยานะทิศ
พ่อเฒ่าว่ามั่นใจนะ จังไดห่วงไว้อีกจังไดก็พ่อขอนะว่าซั่น
จังได๋ก็พอขอเด้อบักทิศมึงอยาเด้อ
ไม่
นี่ครับคือสากตอน
ก็สิเอิ้นก็ย้านว่าบ่เห็นนี่ล่ะ
ยามมื้อแลงครับ
อืม
ที่ผมปิดคลิปไปวังช่วงวังเว้นนี่ก็คือ ผมย่านบ่มีแสงที่ ที่ได้เอ่อฉากตอนปิดคลิปนะครับ ผมก็เลยได้ ปิดคลิปก่อนแล้วจังมาถ่ายฉากอีกฉากสุดท้ายครับ
เอายัง
ได้เอื้อนแล้วบ่
เดี๋ยวเพิ่งลาลูกเคยไป เออ ลูกเคยเรื่องเลี้ยวเบื้องหน้าพ่อเฒ่าว่านี่ เออนี่ละบาดนีพ่อเฒ่ารีบรับตาใส่เด้อบาดนี่ เออนั่นละไปบาดนี กินไป <laughs> เคยก็ยิ้มยิ้มจักหน่อยนะพ่อเฒ่าเดี๋ยวเบิ่งนะ ทิศนะลูกเว้าเว้าไว้หน่อยทิศ
ทิศ
เออเอิ้นซื่อๆนั่นแหละพ่อรับตาน้ำทิศแล้วรับตาน้ำนะ
ทิศ
เออนั่นแหละ <laughs> พัดว่างมา ง่วงงามเคยอย่าเด้อนะ
อย่านะ
ยังเดี๋ยวบานลูกเอ้ยเอ้ยแม่เฒ่าที่แม่ที่ทางพ่อเฒ่าก่อนนี่ อย่าเด็ดแต่มึง
ยาติดก่อนนะ
เอาเด้อ ไปทิศรถ อย่า
มึงยา
เนี่ยเท่าก็เลี้ยวบังหน้าผัวจักหน่อยเป็นหยังเนาะบาดสงสัยนะเอากินไปนั่นได้ว่าหยังอยู่ไอ้รถ
เอาท่านได้ว่าอย่างลูกท่านได้ว่าอย่างนี้เหรอพ่อ
พ่อใหญ่พ่อพ่อใหญ่นั่งพ่อพ่อใหญ่พวงนั่งลงกูที่หู้มึงที่ว่าคุยมันบ่ เอา action
กู มึงว่าสิว่าคุยมันบ่
เฮ้ยลูกบ่ได้ว่าจักสะ
ฮะลูกบ่ได้ว่าจักขาด
เอาพูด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 มีนั่น
ลูกบ่ท่านได้เว้า
คือเป็นอีหยังกัน
เออนั่นละ
ลูกว่าบ่ลูกลูกกระพอกล้วย
ว่าแม่มึงยังแต่เดิน
เอาเศร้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 าหมูเจ้า
มึงจะว่ากูที่
ฮะ
เป็นอีหยังกันเศร้า
ทำท่าทำท่า
กระพอกล้วยนั่น
เศร้าสักก่อน
ที่ลูกด้วยกันกันนะทำท่าที่ตีกันกันนะลูกเคยกับเรา
โอ้
ว่า
ยาอยาอ
เหรอ
เศร้าเศร้าเศร้าหมูเจ้าเป็นอีหยังกันเศร้าสักก่อนเว้ากันสักก่อนเว้ากันดีๆสักก่อนหมูเจ้าเป็นอี
ยา เอาแม่
กูอยู่มึงจะมึงจะว่าว่ากูไว้อะ
หยังกัน นั่งลงนั่งลงหมูเจ้าเป็นอีหยังกันนั่งลงบักทิดนั่งลงหมูเจ้าเป็นอีหยังกัน
เอาลูกบ่ท่านได้ว่านี่เรา พ่อได้เป็นผู้ว่าเอาเอง เฮ
คุยกัน้ดีๆก็ได้ดอก
ย ของจริง
เป็นน้ำมึงล่ะ
เออ
ที่ขาแม่งถิ่มทั้งพ่อทั้งลูกกัน
ที่กูบอกแล้วกูบอกแล้ว
เอา
นะวะ
มึงอย่านั่นแม่
มึงกันนะ
คน
พูดอะไรละมึง
มึงกันนะมันเป็นหยังกันก่อนเดี๋ยวนี้มันก็สิขามันถิ่มทั้งพ่อทั้งลูกมันกันน่ะเหรอมันเป็นจังไหนกันก่อนเดี๋ยวนี้
โอ้ยกูไปอยู่กันเลยเว้ย บอกรถดีมา
พ่อพ่อ
ครับผมกระจบลงแล้วเนาะครับเนาะสำหรับเบื้องหลังนิทานก้อมเรื่อง พ่อเฒ่ากับลูกเขยครับ ตอน นี้ก็ พ่อเฒ่าก็ไป ร้อยเอาควายนะครับเนาะ ลูกเขยก็ไปร้อยเอาม้านะครับสุดท้ายก็ไปจอบเบิ่งกันเห็นกันก็ประมาณนี้ครับแล้วก็เกิดความระแวงเห็นกัน เกิดความระแวงกันนะครับเนาะ ครับผมก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องสิ เอ่อมีความสุขนะครับเนาะผมทิวน้อยนิทานก้อมก็บ่มีอิหยังหลายดอกครับ ก็ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องด้วยครับเด้อที่ติดตามรับชมช่องทิวน้อยนิทานก้อมครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนด้วยครับเด้อขอให้สู้ชีวิต ทำมาหากินต่อไปครับแม่นโรคภัยไข้เจ็บอิหยังที่ เขามากก็พยายามรักษาชีวิตเจ้าของไว้ล่ะครับ พยายามคิดบวกไว้ครับ ผมทิวน้อยนิทานก้อมก็ขออำลาพาจากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะครับสวัสดีครับ